นะคะอ้าวเอาสนุกให้เต็มที่ในเมื่อเราจัดงานประเพณีเป็นบุญของเราแล้วนะคะพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะคะไปร่วมสนุกสนานด้วยกันนะคะน้องประโดนเตรียมนะคะถ้าจะรำโชว์นะคะเพราะว่าเราจะเคลียร์ขบวนออกนะคะทีนี้นะคะ
ขอขอบคุณท่านชัยศรีขาวนะครับ ท่านรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลสมเด็จนะครับ ที่มามอบรางวัลขวัญกำลังใจให้กับทีมคณะขบวนนางรำของบ้านสี่แยกและบ้านนนสวรรค์ครับ
อ่ะน้องบุญโดนพร้อมไหมคะที่จะรำโชว์พร้อมเนาะ เพลงพร้อมไหม อ่ะพร้อมอ่ะค่ะขอเชิญเลยค่ะ
รอยยิ้มหวานๆประสานเสียงปรบมือต้อนรับคณะนางรำจากบ้านหนองบัวโดนครับ ถือว่าฉลองที่หนึ่งนะครับ